สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็คนที่ติดตามมาตลอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คลิปนี้นะคะจะเป็นความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะ คือความร้อนแรงนะ เข้าจะเข้าฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิป หรือคลิกลิงก์นะคะ ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย เราจะมาเริ่มกับการเช็คพลังงานของชาวราศีธาตุน้ำกันก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หมายเลข สี่สิบสอง Woman Holding a Coin นะคะ หมายเลข ห้าสิบสาม นะคะ Magicians and the Mirror หมายเลข สี่สิบ ใต้สำรับนะคะ Six Chakra Archangel Metatron ว้าว ธาตุน้ำจริงๆอ่ะ ดูเรื่องความรักนะ แต่แม่มอช่วงเนี้ยคุณเด่นมากในเรื่องของการ manifest ในเรื่องของการเงินนะ ช่วงนี้เงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือว่าถ้าคุณเองโสดอยู่ คนที่เข้ามาเขาจะเป็นคนที่เก่ง บริหารการเงินเก่ง เป็นคนที่พร้อมในเรื่องของการเงินในชีวิตเขา เป็นคนที่มั่นคง คนที่เข้ามาจีบคุณ คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ เขาจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินได้ อ่า กันย์มังกรพฤษภนะคะ ช่วงนี้เซนส์ดีเซนส์แรง การนั่งสมาธิหรือว่าการทำ manifestation ช่วงนี้จะช่วยทำให้ตัวคุณเองเนี่ย manifest สิ่งที่คุณต้องการได้มากขึ้นได้ดีขึ้นนะคะ ถามว่า เออ ถามว่า เออ เมย์ทำไหม เมย์ทำ เมย์ทำทุกวันก่อนจะนอนตื่นเช้ามา เมย์จะแบบ จะมี affirmation แล้วก็นั่งสมาธินะคะ อย่างน้อยแบบวันละ ห้า นาที สิบ นาทีก็ได้นะคะ มันเหมือน เอ่อ มันอย่างน้อยมันก็จะทำให้จิตใจเรา เราดีขึ้น เตรียมพร้อมในการทำงานในแต่ละวันนะคะ อ่ะ ไหนดูสิ มาดูว่าชีวิตของคุณช่วงนี้เป็นยังไง พลังงานเป็นยังไง The Frog in the Road นะคะ หมายเลข สิบสาม อเล็กกับหมายเลข สามสิบสี่ นะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Time to go หมายเลข สี่สิบห้า บางคนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเองจะต้องหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ เหมือนคุณเองจะต้องเลือกระหว่างคนใหม่กับคนเก่าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณเองจะมีตัวเลือกเข้ามา มี choice เข้ามาให้คุณเลือกจริงๆ ในเรื่องของความรักแหละ อืม คนที่เข้ามาใหม่ก็โปรไฟล์ดีมากนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ support คุณได้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเชื่อใจได้ แล้วเวลาอยู่กับเขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าคุณรู้สึก สงบเวลาอยู่กับเขา นี่คือลักษณะคนที่เข้ามาใหม่ นะคะ แต่ถ้าคุณเองอยู่กับคนที่เขาเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลิกลากัน เมย์มองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางร่วมกัน มีโอกาสได้ไปไหนทำอะไรร่วมกัน ทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะคะ บางคนอาจมีโอกาสที่จะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกันเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องได้ ถามว่าพลังงานของคุณตอนนี้ดีไหมดีนะคะ เด่นมากๆเรื่องของการ manifest ไม่ว่าคุณจะ manifest เรื่องอะไรก็ตามในชีวิตนะคะ ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ดีมากๆช่วงนี้พลังงานดีมากนะ ชาวราศีธาตุน้ำ แต่ตัวคุณเองอ่ะมีความสับสนอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงดี จะไปทางนั้นดี จะไปทางนี้ดีนะคะ จะ จะก้าวทางไหนดีนะคะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจอะไรนะคะ ลองนั่งสมาธิลองอยู่กับตัวเอง สุดท้ายแล้วคุณเองจะได้คำตอบที่ตัวเองต้องการ และคำตอบที่ดีในวันที่คุณเองอาจจะไม่ได้คาดหวังกับคำตอบนั้นมากเกินไปเนาะ อ่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ เป็นพลังงานของคุณนะคะ ต่อไปเมย์จะใช้ไพ่ทาโร่ดูว่าตอนนี้ธาตุน้ำเป็นยังไงบ้างเนาะ Three of Swords นะคะ ความอกหักความเสียใจขึ้นมารักสามเศร้า King of Swords นะคะ Justice แม้ว่าตัวคุณเองจะต้องเป็นคนเลือกอะ คุณจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งแน่ๆเลยอะ <laughs> หนึ่งในนั้นมีอาจจะมีต้องเลือกระหว่างธาตุลมกับธาตุไฟนะ ชาวราศีธาตุน้ำ สองดาบเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ไม่รู้จะ เอ่อ จะเลือกทางไหน ไม่รู้จะเอายังไงดี คนหนึ่ง ก็ผูกพัน อีกคนหนึ่งก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณเลือกไม่ได้ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะใช่ตัวคุณเองต้องตกไปเป็น ตัวเลือกของคนอื่น เมย์มองว่าการเลือกอะ คุณเองตกเป็นผู้เลือก นะคะ คุณเองจะต้องเลือกว่าคุณจะเลือกใคร แต่หนึ่งในนั้นจะต้องมีคนเสียใจแน่ๆนะคะ ขยายไพ่สามดาบค่ะ สามเหรียญ โอ้ คุณเองคอยปรึกษาคนรอบข้างนะว่าจะเอายังไงดี จะเลือกคนไหนดีเนาะ King of Swords the World เหมือนคุณรู้ว่ายังไงก็ต้องเลือกอะ วันใดวันหนึ่งก็ต้องเลือกไม่สามารถที่จะ คีปสองคนนี้ไว้ได้ หรือว่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้นานนะคะ Justice บางคนถ้าไม่ได้เลือกระหว่างคนสองคน คุณเองจะต้องเลือกชีวิตตัวเองนะคะ กับการที่จะเลือกไปข้างหน้า หรือว่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ อืม Queen ถือดาบขยาย Nine of Swords ขยาย King ถือเหรียญนะคะ สองดาบถึงเป็น King ถือเหรียญใต้สำรับเป็นไพ่ Nine of Pentacles บางคนคุณต้องเลือกตัวเองนะคะ เลือกว่าคุณเองจะเอายังไงดี คุณอาจจะต้องโยกย้ายกับการทำงาน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วกลายเป็นว่าคนที่คุณคบทุกวันนี้เขาอยู่ตรงนี้ เขาไม่สามารถที่จะย้ายไปกับคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะ อ่า support ความคิดความรู้สึกของคุณได้ ไม่ได้ support ไอเดียว่าคุณอยากจะไป เขาอาจจะไม่ได้สนับสนุนความคิดคุณ แต่เมย์มองว่าคุณเองอ่ะ ครึ่งหนึ่งคุณอยากไป ครึ่งหนึ่งคุณอยากอยู่ เหมือนคุณไม่รู้ว่าจะเอายังไงดี จะไปดีไหมหรือจะอยู่กับเขานะคะ เป็นลักษณะประมาณนั้น แต่อีกกรณีหนึ่งเมย์ก็มองว่า คุณเองอาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคนนะคะ ก็ได้ อืม ไหนดูซิ ถามว่าคุณเลือกได้ไหม ตอนนี้ไม่มองว่าคุณยัง ยังเลือกไม่ได้ อาจจะต้องรอเวลานะคะ รอเวลา รอการตัดสินใจ บางคนตอนนี้การตัดสินใจที่เกิดขึ้นมันจะอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้การเงินคุณดีขึ้น แต่ว่าก็อาจจะติดในเรื่องของความรักเหมือนกันนะ เหมือนเหมือนกับมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ในตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะ ต่อไปมาดูซิว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณแต่ละคนที่มีคู่กรณีนะคะ มีแฟนอยู่แล้วเนาะ หรือว่ามีใครอยู่แล้วเนี่ย มาดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ แม่มองว่าคุณลอยตัวนะคะ คุณสามารถที่จะไปไหนก็ได้ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง เออ เราต้องหนักใจว่า เออ จะต้องทิ้งแฟนไปอะไรอย่างเงี้ย อืม บางคนคุณก็อาจจะเลือกที่จะเลิกกับแฟนแล้วไปเลือกชีวิตตัวเองนะ อันนี้เท่าที่เมย์ดูนะคะ อ่ะ มาดูว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ กับสถานการณ์นี้นะคะ Page of Wands ไพ่ชาวราศีธาตุไฟขึ้นมานะ Oops ไพ่ Four of Coins นะคะ เขาไม่อยากคุณให้คุณไปอ่ะ คนคนนี้เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เพราะคุณเองเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขา เป็นของที่มีค่าสำหรับเขา ไพ่สิบเหรียญนะคะ Two of Coins เขาอาจจะคิดในเรื่องของการวางแผนนะคะ ว่าคิดไว้แล้วว่าคุณเองอ่ะ อยาก อยากที่จะให้คุณเองเป็นคนในครอบครัวเขา อยากจะเป็นคนที่เขาเองอยากที่จะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เขาเองวางแผนอะไรไว้เยอะมาก อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ บางคนคบกันมานานแล้วนะ ปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มันจะต้องพิจารณาไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วว่ามันจะเอายังไงกันต่อไปเนาะ ขยายไพ่ Page of Wands นะคะ ไพ่ The Chariot Four of Coins Hangman ใช่ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ <coughs> สิบเหรียญค่ะ Death สองเหรียญ The World แปดไม้เท้าขยายไพ่ The Hierophant King of Swords บางคนเขาอาจจะพูดคุยเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือการขอแต่งงานหรือการจดทะเบียน ถ้าเป็นในกรณีที่คุณอาจจะกับเขาจะต้องห่างกัน เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เขากลัวว่าวันใดวันหนึ่งคุณเองจะไปเจอคนใหม่แล้วความรักของเราสองคนมันจะมันจะเป็นไปไม่ได้ มันเหมือนเขาเองมีความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ว่ากลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะจบ กลัวว่าตัวคุณเอง เอ่อ กลัวว่าตัวเขาเองจะเสียคุณไปนะคะ เมย์มองว่าถามว่าเขาคิดยังไง เขากำลังคิดในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ คิดในเรื่องของการทำอะไรให้มันชัดเจน ทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ ไม่ได้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มัน มันเลื่อนลอย หรือว่ามัน มันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจน เพราะเขารู้ตัวเองว่าถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป มันมีโอกาสที่ตัวเขาเองจะเสียคุณไป เมย์มองเห็นนะคะว่าตัวเขาเองจะตัดสินใจอะไรแบบชัดเจนแล้วเด็ดขาด มันจะเป็นการตัดสินใจที่ตัวเขาเองเลือกแล้วว่าโอเค คิดว่าจะทำ คิดแล้วว่าไม่อยากจะเสียคุณไปก็เลยเลือกจะทำแบบนี้นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีธาตุลม กุมตุลเมถุนนะคะ เขามองว่าอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎได้เหมือนกัน เขามองว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยได้ เขาสามารถที่จะมีครอบครัวด้วยได้นะคะ น่าจะมี take มีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขาเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเขาไม่อยากเสียคุณไป <laughs> นะ มีราศีพฤษภเนาะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีอย่างที่บอกไปก็คือราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ คือความรู้สึกเขาไม่อยากจะเสียคุณไปนั่นแหละ อาจจะทำอะไรก็ได้สักอย่างเพื่อยื้อคุณ ยื้อคุณไว้อะนะ เป็นลักษณะประมาณนั้น แต่จะยื้อคุณได้ไหม อันนี้ให้คุณตัดสินใจนะคะ โอเค ถ้าคนคนนี้บอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคะ ถ้าบุคคลนี้เขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ I wish I could take back my words บางคนเขาพูดอะไรไม่ดีกับคุณ เขาอยากที่จะเอาคำพูดนั้นคืนมา I am starting to understand our connection เขาบอกว่าเขาเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์ของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ You don't know how hard it was to let you go เขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนกับการที่จะปล่อยคุณไปนะคะ You and I were too young คุณกับเขา ยังอยู่ในช่วงในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเด็กเกินไป ยังไม่ได้เข้าใจความรักมากพอนะคะ I left you before you could leave me บางคนทะเลาะกันมีปัญหากันเขาอาจจะทิ้งคุณไปเลยนะ เพราะว่ากลัวว่าคุณจะทิ้งเขาก่อนอะไรเงี้ย แต่เมย์มองว่าเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมา เหมือนเขาจะตัดสินใจว่าเออทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ จะอยู่ดีๆจะให้มันจบแบบนี้ไม่ได้โดยที่ไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้เคลียร์กันนะ I'm not available บางคนเขาไม่โสดหรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดหรืองานเยอะงานยุ่งก็ได้นะคะ We both know I am not the one for you เขาบอกว่าเขารู้ดีว่า เราทั้งสองคนอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกัน มันเหมือนมันเป็นความกลัวนะคะ ลึกๆของในใจเขาว่า ตัวเขาเองไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์ ตัวเขาเองไม่ได้มั่นใจในตัวคุณ ว่าคุณเองจะเลือกเขาหรืออยู่กับเขาเนี่ยเป็นลักษณะประมาณนั้น I want to tell you how I feel เขาอยากที่จะบอกคุณว่าเขาเองรู้สึกยังไงนะคะ We will be together again อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า เดี๋ยวคุณกับเขาก็กลับมาหากันอีกนะคะ You were the best thing in my life เขาบอกว่าคุณเองอ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขานะคะ I lost myself for a little while บางคนเขาอาจจะมีในเรื่องของการพูดอะไรแรงๆออกไปนะคะ สูญเสียความเป็นตัวเอง มันอาจจะมีอะไรที่เขารู้แล้วเขารู้สึกรับไม่ได้ เพราะเขาไม่อยากจะเสียคุณไป การที่เขาเองไม่อยากจะเสียคุณไป มันบางครั้งมันทำให้ตัวเขาเองผลักคุณออกก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะมาดูว่าไพ่ Romance นะคะ Angel อยากจะบอกอะไร กับชาวราศีธาตุน้ำนะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำคะ Religions นะคะ Factors Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path บางคนศาสนาต่างกัน ความเชื่อต่างกันนะ Trust this situation is calling for you to have faith. สถานการณ์นี้เรื่องราวนี้นะคะกำลังบอกให้คุณมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธา Love yourself first. Your self-respect make you more romantically attractive. ไพ่อยากที่จะให้คุณเลือกตัวเอง เลือกรักตัวเองก่อนนะคะ Heart to heart conversations. Honestly discuss your feelings with each other. การเปิดใจคุยกันนะคะ การเอ่อยังไง เปิดใจคุยกันนะคะ เปิดใจถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณกับเขาปรับความเข้าใจกันได้ Chemistry นะคะ There's strong magnetic attraction here. คุณกับเขามีเคมีตรงกัน แต่มันเหมือนมันเป็นเคมีที่แตกต่างนะ แต่ลงตัว มันเหมือนไอความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็เป็นจุดที่บางครั้งก็เป็นปัญหาในความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ไม่ว่าคุณกับเขาอ่ะมีแรงดึงดูดหากันนะคะ เข้าหากันพอสมควรเลยนะ ใต้สำรับเป็นไพ่ This could be the one you have already met romantic partner you see มีโอกาสที่คนอ่าที่คนคนนี้จะเป็นคนคนนั้นของคุณได้นะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มาดูว่า The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุน้ำคะ The only thing that's real is love. Shift your focus back to love หมายเลขเจ็ดไพ่บอกว่าสิ่งที่มันเป็นจริงอะคือความรักนะคะ ให้โฟกัสกับความรักกับสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ หมายเลขสิบแปด Embrace your emotions. Allow your feeling to surface and accept it and be accepted ไพ่บอกว่าความรู้สึกของคุณอะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกอะมันเป็นความรู้สึกที่จริงสำหรับตัวคุณ ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกตัวเองว่าไม่ควรรู้สึกแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องบอกตัวเองว่า รู้สึกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกแบบเต็มที่ แล้วก็ยอมรับความรู้สึกตัวเองที่ ที่มันขึ้นมา ไม่ต้องตัดสินความรู้สึกตัวเอง ไม่ต้องตัดสินตัวเองนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไป นั่นแหละ นี่คือความรู้สึกของคุณ เขาบอกว่าคน คนเราสามารถรู้สึกอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ว่าการที่แบบว่าจะทำอะไรกับความรู้สึกนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ของการกระทำมันจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ การมีความรู้สึกไม่ได้หมายถึงว่าคุณเองเป็นคนที่แย่ หรือว่ามีความรู้สึกนี้หรือว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ย เมย์มองว่าสำหรับ สำหรับในโลกของความเป็นจริงอะไม่ได้มีความรู้สึกไหนที่บอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ทุกอย่างมันคือความรู้สึกเนาะอ่ะไพ่ Rose Oracle อยากจะบอกอะไร ชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรักคะ ว้าว The Rose of uh, Venus นะคะ Alignment Flow Flow Right Right Relationship นะคะ Harmony มันเป็นไพ่ที่แม่รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะ flow เข้าหาคุณนะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ดี ความรักที่ใช่นะคะ มันจะเข้ามาหาคุณเอง ทุกอย่างมันจะ align ในเวลาที่มันใช่ ในจังหวะเวลาที่มันใช่ บางคนถามว่ารู้ได้ไงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ รู้ได้ยังไงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ตัวเองต้องการ หนึ่งเลยคุณรักตัวเองมากพอหรือยัง สอง คุณเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแบบชัดเจนหรือยังนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ ขอแค่มีแฟน ขอแค่มีใครสักคนในชีวิตนะคะ คุณจะเจอความรักที่ใช่ในวันที่คุณเองรักตัวเองมากพอ หรือว่าคุณเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองนะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ความรักที่ใช่จะเป็นความรักที่สุขสงบสำหรับคุณเนาะ โอเคค่ะ ยินดีมากๆที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ